ว่าเรามันจะมาเล่นโรงพยาบาลกันเนี่ย แม่งไอหาเมื่อกี้แม่งยิงกู ไหนโรงพยาบาลมีคนปะเนี่ยโอ้ยนี่ไงหนึ่งตัวเออดีดี นะตรงนี้อีกหนึ่งตัวเดินค้างอยู่ด้วยฮะ อ๋อมันวิ่งไปแล้ว กระเป๋าบวกกับกระเป๋าฮะตอนนี้ โอ้กระเป๋าตัวนึงวิ่งออกไปครับตายครับตอนนี้ อย่ายิงกูอย่า อุ้ยตัวหานั้นมันยิงให้อะโอ้ต้องขอบใจมันแล้ว <laughs> แม่ง ขอบใจมากๆเลย ชิบหาย แม่มันยิงหาได้เราอะมันโชคดีมากเอ้ยไม่ใช่ดิ มันใจดีมากฮะ <laughs> แม่ง แม่งโคตรใจดีเลยวะ เนี่ย ผมคุมโรงพยาบาลไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่ว่าก็พอได้นะฮะ นี่มีคนเกิดครับ ตัวเมื่อกี้วะไม่ใช่ เนี่ย แม่งก็โอ้โห หนักอยู่เหมือนกันนะฮะเล่นโรงพยาบาลนี่ มีตัวหนึ่งวิ่งออก จากโรงพยาบาลไปแล้ว ที่หนักมือเลยอีกสี่นัดใช่ไหมหาย อยู่ข้างหูเรา ฮะตัวนี้มันเกิดมาแล้ววะ <laughs> ตัวนี้มันยิงให้เรา มันหันหลังแล้ววะ เฮ้ยวิ่งมาทางกูแล้ว ข้างในมีคนนี่หว่ากูลืมไป นะฮะเราจะทำการ เอาปืนอะไรไปยิงมันดีวะ ตอนนี้เราเจอคนเทพไปคนหนึ่งแล้วโอ้ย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  แบบตาย มีนอกโรงพยาบาลอีกตัวหนึ่งฮะ ใช้ วี เอส อะได้ยินเสียงเลยฮะเจ๊ะเจ๊ะ เราจะเก็บจุดสามไปเล่นฮะ ไม่อยู่ข้างโรงพยาบาล เอาละฮะมีตัวนึงเข้ามาอีกแล้วฮะ ตอนนี้มันใช้สกาฮะ ต้องมาดูกันฮะมันจะฆ่าเราได้หรือเปล่าฮะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่นี่อ่อนไส้ เลยลงไปยิงด้านหลังมันนะฮะ เหมือนจะมีคนเข้ามา แต่ไม่มีว่ะ มาแล้วมั้ง โคตรเสียวเลย พอแม่งเข้ามา มันเสียวไงไม่รู้ การ การยิงได้ยิงได้ ยังไม่ตายฮะตัวเมื่อกี้แม่งถึกหายเลย ตัวอื่นนี่แม่งตายบ่อยแล้วกัน แม่งอยู่ข้างโรงพยาบาลเลยวะ แม่งอยู่บนโรงพยาบาลเปล่าวะ อ๋อแล้วมันเกิดมาแล้ว มันอยู่หัวโรงพยาบาลแน่เลย ตัวหานี่ เออจริงด้วยแม่งนึกว่าเดินอยู่ มองไม่เห็นกู มองเห็นกูแล้ว ไม่กูโดนลุม โดนไก่ลุม ไม่ไม่ แม่ง ว้าไม่